บ้านหนูมันจะมีของแบบบ้านเล็กๆนี่แจ
สวัสดีจ้า วันนี้ซัมเมอร์ชวนพ่อมาดูบ้านหนูใช่ไหม
ใช่แล้
แล้วอยู่ไหนล่ะเดี๋ยวพ่อเดินหากันนะ
ว
ซัมเมอร์ว่าบ้านซัมเมอร์สวยมากนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเดินหาบ้านซัมเมอร์กัน
หนูเห็นพ่ออยู่ตรงนู้นอ่ะ
เดี๋ยวพ่อไปนี่ไปแบบความเร็วแสงไปเลย
เนี่ย หนูเห็นพ่อตรงนู้นอ่ะเนี่ย
เหรอ
ตรงเนี้ย <laughs>
พ่อกำลังไปนี่พ่อใช้ความเร็วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาทำไมวะ
แล้วก็
เอ้ย เดี๋ยวพ่อต้องขี่ตรงนี้ไป หาบ้านซัมเมอร์กันนะครับอันนี้ไม่ใช่นะ บ้านซัมเมอร์สีอะไรอ่ะ อย่าบอกนะเหมือนเครื่องบินนี่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อนี่บ้านเพื่อนนะครับทุกคนนี่เครื่องบินไปเลยอ่ะบ้านคนเนี้ยนี่ไง
อันนี้บ้านนี้เหมือนเครื่องบินเป๊ะเลย
ว้าว อันนี้เจอซัมเมอร์เจอซัมเมอร์ เจอแล้วครับทุกคน
พ่อหลงเหรอ
นี่ไงเฮ้ย
พ่อหลง
เหมือนโคมไฟเนาะบ้านซัมเมอร์อ่ะใช่ไหมเท่จังเลยอ่ะสร้างบ้านเท่มาก
พ่อมาขี่รถไฟด้วยกันไหม
สวัสดีสวัสดีซัมเมอร์ ไหนล่ะโอ้ย
พ่อกดตรงนี้ด้วยกันพ่อมากดตรงนี้
มี หนูทำรถไฟเองเหรอ
พ่อมาเหยียบ รถไฟหนู
เอ้ยขับตรงไหนอ่ะ
แล้วหนูขอความเร็วก่อน ไปได้
โอเคไป โอ้
ถึงแล้ว
โอ้หัวแตกกันมั้งพ่อ
<laughs>
โอ้บ้านซัมเมอร์มีรถไฟด้วยครับทุกคน
มีสองอัน
สุดยอดมากเลยอ่ะ
พ่ออยากเล่น
หนูสร้างรางรถไฟเองเหรอ
พ่ออยากเล่นเองไหม
เดี๋ยวขี่ครั้งนึงเฮ้ย
พ่ออยากทำเองไหม เอา
เอารถไฟเป็นไร
ไม่รู้อะ
เฮ้ยรถไฟมันซ้อนกัน
ช็อตกันได้ไงเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
พ่ออยากขี่เองไหม
โอเคมาลองดูซิ
เอามา
กดตรงนี้แล้วก็ขึ้นตรงนี้ เตรียมตัวนะครับทุกคน
หนูขอขี่ด้วยนะ
โอเคไป
เอ๊ะ
ไปกดตรงไหนอ่ะ ไปเลย ไปเลย
ไม่ใช่
ไปเลย
แล้วก็เปิดตอนนี้
ไป ทำไมไม่ได้ป้า <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูบ้านกันนะ โอเคบ้านทำไมท่านเป็นเรื่อง
อ้าว เริ่มพ่อเริ่มเอาไหนเร็ว
อะไรมีรถไฟด้วยบ้านซัมเมอร์อ่ะไหนมาดูซิไหนจะพาพ่อชมตรงไหนก่อนซัมเมอร์
ชิวตรง
โอ้
ในบ้านก่อน
สุดยอดอ่ะ เอาตรงนี้ก่อนไหมล่ะเนี่ยสระว่ายน้ำเหรอข้างล่างเนี่ย
ใช่แล้ว
ว้าวสระเดี๋ยวค่อยลงมาเล่นเนาะ โอเคนี่เหรอบันไดอ่ะ ดูบันไดบ้านซัมเมอร์ครับทุกคนนี่นะเป็นแบบนี้นะ บันไดบ้านซัมเมอร์นะครับ บ้านน้องซัมเมอร์ดูเซ่ โอ้ สุดยอดไปเลยอ่ะ สุดสวยสวย
ค่ะตรงนี้ว่าถ้าด้านนี้หนูว่าจะทำอะไรสักอย่าง
ทำอะไรอ่ะ
หนูจะทำอะไรให้ดู
อ๋อทำเป็นหน้าต่างใช่ไหมตรงที่ชมวิว สุดยอด
แป๊บนึงหนูขอ นั่งก่อน
นี่กับบ้านซัมเมอร์ ก็ขอนอนเอ้ย
เฮ้ยพ่อเปิดปีเฉยๆเหรอ
นอนดูสินอนยังไงอ่ะ
มันให้แต่นั่ง
อ๋อโอเคนี่ครับบ้านซัมเมอร์ครับ
แบบนี้มันให้
นี่นะสุดยอดนะบ้านซัมเมอร์เนาะ
หนูขอหาบล็อกถ้าเราไปหน่อยเราอยู่บ้านตอน ไปบ้าน
นี่นะเดี๋ยวพ่อลงไปเล่นน้ำดูก่อนไปเล่นน้ำกันปะ
ไปไรหนูขอสร้างก่อน
เหรอเดี๋ยวพ่อลงไปเล่นน้ำนะเฮ้ย ประตูอยู่ฝั่งนี้ เล่นน้ำกันครับทุกคนนี่ไงมีสระว่ายน้ำด้วย
อันนี้คือดูวิว
สุดยอดนี่ครับบ้านซัมเมอร์ดูนะนี่ไง สุดยอดบ้านโคมไฟอ่ะนี่ไงเหมือนบ้านโคมไฟนะรูปร่างโคมไฟนะครับทุกคน นี่ดูรอบๆสิ สุดยอด นี่
ตรงนี้หนูทำเสร็จแล้ว
แต่บ้านคนนั้นแบบเป็นเหมือนเครื่องบินเลยนะ
ใช่แล้ว
คนนั้นสร้างได้เท่มากเลย
บ้านคุณบ้านเครื่องบินอ่ะเขาน่าจะทำเป็นอ่ะ
ใช่ทำเท่มากเลยครับ ไหนซัมเมอร์ดูสิ
อันนี้คือดูวิ่ว
นี โอ้ชมวิวจุดชมวิวนะเนี่ยตรงเนี้ย สุดยอด
ไม่แค่มาดูตรงกระจก ฉันมาดูตรงกระจกตรงเนี้ย
นี่สุดยอดสุดยอด
มาดูตรงกระจกตรงนี้เอง
โอเค นี่นะครับบ้านซัมเมอร์เอง
เข้าไปอยู่เข้าลงมาอยู่
นะ เจอฝาแฝด
ฟ้าแฝดฟ้าแฝดหนูมาอีกแล้ว
มา ฝาแฝดขึ้นมาแล้วครับทุกคนโอ้ยเดี๋ยวเราไปเล่นอะไรนะน้องนี่ไงฝาแฝดซัมเมอร์ครับทุกคน นี่ดูสิ เจอฝาแฝดซัมเมอร์มาอีกแล้วครับ
มาอีก
นี่ฝาแฝด
มาตลอดเลยอ่ะ
เหลือแซมเป้
มาตลอดด้วย
เหมือนทุกคน
มาตลอด
ใช่ไหมครับทุกคนครับนี่ครับฝาแฝดน้องซัมเมอร์มาแล้ว
ตอนนั้นอะคอของพวกตอนนั้นคอ
นี่ไง
มันเป็นสีดำเนาะแล้วคราวนี้คอมันเป็นสีขาวแล้ว
อ๋อเขาเปลี่ยนเหรอเขาแต่งตัวเหมือนกันเลยใช่ไหม นี่
เขาน่าจะอยากเขาน่าจะอยากเล่นกับหนูนี่แหละ
เป็นไงสวัสดีเพื่อน ใช่เขาก็มาเล่นกับซัมเมอร์ไงเดี๋ยวซัมเมอร์ไปเล่นแบบไอ้อะไรนะ
โอเค
อะไรนะอะไรนะแบบอะไร Brookhaven เหรออะไรนะ
อย่างเงี้ย
นั่ง อะไรอ่ะ หมอชาเพื่อนเหรอ อะไรนะ งงสวัสดีเพื่อน นี่เจอเพื่อนซัมเมอร์นะครับทุกคน สวัสดีสวัสดี เพื่อนสร้างเป็นไร สร้างเป็นอะไร
ช่างเป็นบ้า
สร้างบ้านเป็นโคมไฟใช่ไหม พอดู โอเค เดี๋ยวซัมเมอร์เล่นกับเพื่อนต่อเลยไหม เหมือนเขาบอกว่าเหมือนกันไหมซัมเมอร์ เหมือนอย่างกับแกะ <laughs> เหมือนกันมากอ่ะใช่ไหมซัมเมอร์
เดี๋ยวขอลงไปก่อน
เหมือนกันมากเลย สุดยอดสุดยอด
ไม่อยากทำเป็นรูป
อันนี้นะครับบ้านซัมเมอร์นะ เดี๋ยวไว้ซัมเมอร์สร้างหลังใหญ่ๆเอ้ยตก นี่บ้านซัมเมอร์ มีรางรถไฟ ไปดูบ้านเพื่อนตรงนั้นไหมล่ะเพื่อน
ไม่ น้องขอทำอะไรจ้ะ
หนูต้องไปเล่น Brookhaven กับเขาหน่อยนะหนูเข้าไปเดี๋ยวเขาตามหนูเองโอเคไหม
แต่ว่าเขาไม่ถ้าเขาไม่หัวหนูไหมล่ะ
มีเดี๋ยวเขาตามเอง
จริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
แต่หนูไม่เห็น อีกคนนึงอ่ะเข้ามาเลย
มีใช่ไหม หรอ
จริงๆ
ถ้างั้นก็ต้อง
เห็นหนูไม่มีหัวอีกคนนึงด้วย
เหรอ
จริงจริง
บ้านซัมเมอร์มีรถไฟด้วยนะ
มีเบเมื่อกี้หนูเห็นเบคอนคนนั้นอะ
เหรอ
มันเป็นผู้ชายคนนั้น
อ๋อคนที่สร้างบ้านไหนนี่ใช่ไหม
ใช่ละ
จะไปดูบ้านเพื่อนไหมล่ะ
ต้องการเป็น ฮะ
ไปดูบ้านเพื่อนกันไหมฝาแฝดซัมเมอร์กับซัมเมอร์ไปดูไหมนั่นไงเพื่อนน่าจะชวนเราไปดูบ้านเขาอ่ะน่ะเขากระโดดดึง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 กันนั่น อ่ะเดี๋ยวพ่อไปดูหน่อยมาปะปะมาเร็วเร็วเร็วมาดูกันมาดูกัน ดูบ้านเพื่อนหน่อย อ๋อทำอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวพ่อไปดูบ้านเพื่อนก่อนเนี่ยเพื่อนน่าจะบอกให้เรามาดูนะ ว่าไงเพื่อน ทำไมนายสร้างบ้านได้เท่มากอ่ะเนี่ยสร้างเป็นเหมือนเครื่องบินเลยอ่ะ สุดยอดเลยนะเพื่อนโอ้โหดู นี่ สร้างเครื่องบินอ่ะคนเนี้ยครับทุกคน เท่มากเลย สุดยอดสุดยอดซัมเมอร์มาดู ทำอะไรกันอ่ะ นี่ไงเพื่อนบอกนี่เพื่อนจะพาเข้าบ้านแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกัน เอ้ยมาดูบ้านเพื่อนกัน ว่าไงเพื่อน อันนี้ห้องอะไรอ๋อห้องคนขับนี่มีก็โอ้มีตรงขับเครื่องบินด้วย ว้าวเท่จังเลยเนี่ยนี่พ่อขับเครื่องบินแล้วนะ ซัมเมอร์ทำอะไรกัน นี่ครับทุกคนดูนี่ขับเครื่องบิน <laughs> นี่สุดยอดสุดยอด สร้างบ้านรูปเครื่องบินครับทุกคนคนนี้สุดยอดจังเลย ดูบ้านซัมเมอร์กับบ้านโคมไฟก็สุดยอดเท่มากมีสระว่ายน้ำด้วยนะข้างล่างอ่ะ โอเค ซัมเมอร์มาไหมเนี่ย เพื่อนเดี๋ยวเราขอลงก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวเราขอลงก่อนอ๋อนี่ไงมีที่นั่งด้วยนะเนี่ยเครื่องบินคนเนี้ย
เหรอ
ใช่ทำอะไรกันอะซัมเมอร์ ทำอะไรกันเมื่อกี้พ่อไปดูบ้านเพื่อนมา พ่อไปดูบ้านเครื่องบินเพื่อนมา คุยอะไรกัน คุยอะไรกันเนี่ย นี่ไงเพื่อนก็มาตามมาด้วย <laughs> น้องซัมเมอร์ แบน เลือกเท่าอะไรอ่ะพ่อก็ไม่เข้าใจ ไว้เจอกัน map ต่อไปเนาะโอเคไหม
อือฮึ
ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า
ติดตามด้วยนะ สวัสดีจ้า หนูเข้าก่อนเลยอ่ะ